สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปดูดวงรายเดือนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะ ก็ในส่วนของหน้าไพ่นะคะทั้งในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภ แล้วก็ไพ่แนะนำต่างๆนะคะ ทางเราได้มีการเปิดขึ้นมาแล้วอะเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าในแต่ละเรื่องนะคะของเพื่อนๆที่เกิดวันพุธกลางคืนจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้เนาะ มาเริ่มต้นกันที่เรื่องการงานนะคะ ไพ่ที่เพื่อนๆได้นะคะ จะมีไพ่ศักดิ์ศรี อำนาจ แล้วก็ไพ่ใจดีนะคะ ถ้ามองโดยภาพรวมนะคะ เดือนนี้ก็ ค่อนข้างจะเป็นช่วงที่เราเนี่ยมีอำนาจหรือว่ามี power ในงานที่เรากำลังทำอยู่เนาะ หรือว่าถ้าคนที่ทำงานประจำอะค่ะ น่าจะแบบ เป็นช่วงที่เรามีอำนาจในการตัดสินใจในเรื่องการงานเนี่ยค่อนข้างเยอะ หรือกับบางคนเนี่ยอาจจะได้รับ การ มอบหมายเนาะให้เป็นหัวหน้างานในบางส่วนหรือว่า อาจจะเป็นหัวหน้าโปรเจกต์ก็ได้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูในช่วงต้นเดือนนะคะ ไพ่ที่ได้นะคะจะเป็นไพ่ศักดิ์ศรีนะคะ ก็จะโดดเด่นกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับข้าราชการเนาะ จะเป็นแบบพวกทหาร ตำรวจ ทนายความ หรือว่าคนที่ต้องแบบทำงานในเครื่องแบบนะคะ จะค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียว ช่วงนี้ถ้าเป็นคนที่ ทำงานประจำอะค่ะ ศักดิ์ศรีเนี่ยมันยังหมายถึงว่า มันยังหมายถึง การที่เราเนี่ยได้ทำงานในในจุดที่แบบมันอาจจะได้ชื่อเสียงก็ได้เช่นกันเนาะ แล้วก็ มองว่าเป็นช่วงที่ กับบางคนอ่ะอาจจะใช้อีโก้เยอะไปนิดนึงในเรื่องของการงานเนาะ เพราะว่าพอพอมันเป็นไพ่ศักดิ์ศรีขึ้นมาค่ะ มันเหมือนกับแบบทุกอย่างมันก็คือแบบ ยึดไปตามแบบศักดิ์ศรีเนาะ ตามอีโก้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีอะถ้ามันมากเกินไปอะค่ะ มันก็อาจจะ ไม่ดี อาจจะทำให้เราเนี่ยมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานได้เนาะ อืม มาในช่วงกลางเดือนนะคะ ได้เป็นไพ่อำนาจนะคะ ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นเนาะว่าในเดือนนี้เนี่ยเราน่าจะมี อำนาจหรือมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มี power ในการที่จะแบบควบคุมคน หรือว่ามีการได้รับมอบหมายให้ไปทำงานเป็นแบบพวกหัวหน้างาน หรือว่าหัวหน้าโปรเจกต์ได้นะคะ เอ่อ หรือถ้าสมมุติว่าเป็น เป็นแบบเป็นคนที่ทำงานทั่วไปเลย ไม่ ไม่ได้เป็นแบบ ฟีลแบบตำแหน่งแบบหัวหน้าหรืออะไรเงี้ย ช่วงนี้การงานน่าจะโดดเด่นขึ้นมาจนทำให้หัวหน้าเนี่ยเริ่มมองเห็นศักยภาพในตัวเราว่า เออ ในอนาคตเนี่ยเราสามารถที่จะโปรโมทไปเป็น เอ่อ อาจจะเป็นรองหัวหน้าฝ่าย หรืออาจจะเป็นหัวหน้าฝ่ายอะไรเงี้ยได้เช่นกันเนาะ มาในช่วงปลายเดือนนะคะ ได้เป็นไพ่ใจดีนะคะ ก็ มองว่าในส่วนนี้เนี่ยเราอาจจะได้รับความเมตตาจากทางหัวหน้าเนาะ หรือว่าอาจจะได้รับความเมตตาจากทางแบบผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงาน หรืออาจจะเป็นลูกค้าก็ได้ ถ้าเราทำงานเป็นแบบพวกเซลล์หรือว่าทำงานเกี่ยวกับทางด้านการค้าขายอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าอาจจะแบบให้ความเอ็นดูเอื้อเฟื้อเรามากขึ้น หรืออีกในหนึ่งนะคะ ก็คือไพ่เนี่ยมันหมายความว่าในช่วงตอนต้นเนาะต้นเดือนเนี่ยเราแบบได้ไพ่ศักดิ์ศรีได้ไพ่อำนาจอ่ะบางทีคือแบบเหมือนเราอ่ะอาจจะใช้อำนาจหน้าที่ในส่วนนั้นอ่ะมากเกินไปพอแบบมันเหมือนเริ่มมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือกับแบบลูกน้องบริวารอะไรอย่างเงี้ยพอมาช่วงปลายเดือนเราเราแบบเหมือนเริ่มรู้ตัวละเริ่มปรับตัวได้ละเราก็จะมีความใจดีกับเพื่อนร่วมงานกับ บริวารที่เราคอยดูแลมากขึ้นนั่นเองนะคะมาในส่วนของเรื่องการเงินนะคะไพ่ที่ได้นะคะจะเป็นไพ่ทรหดอดทนสบายๆแล้วก็เติบโตค่ะ ช่วงต้นเดือนเนี่ยมันด้วยความที่ได้ไพ่เป็นทรหดอดทนเนาะมันก็อาจจะมีปัญหาติดขัดนิดนึงในเรื่องของการเงินนะคะคือบางอย่างที่เราไปคาดหวังในเรื่องของการเงินเนี่ยมันอาจจะล่าช้าออกไปหรืออาจจะยังไม่ได้ตามกำหนดหรือตาม ช่วงเวลาตามที่เราหวังเนาะแต่ว่าด้วยความที่ว่าไพ่กลางเดือนกับปลายเดือนเนี่ยมันค่อนข้างดีทีเดียวนะคะเพราะว่าพอ ผ่านพ้นช่วงต้นเดือนมาเข้ากลางเดือนละเราได้ไพ่แบบสบายๆสบายๆเนี่ยมันก็หมายถึงว่าการที่เราแบบมีกินมีใช้ไม่ได้มีปัญหาหรือความกังวลใจอะไรในเรื่องของการเงินนะคะแล้วก็กับบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าแบบเอออยากกินอะไรก็ได้กินอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันไม่จำเป็นต้องคิดเยอะเวลาที่แบบเราอยากจะกินอะไรอยากจะใช้จ่ายอะไรนั่นเองนะคะ แล้วก็พอมาในช่วงปลายเดือนนะคะได้ไพ่เติบโตอ่าช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่เราเนี่ยเริ่ม เอ่อมีความคิดที่อยากจะนำเงินไปลงทุนหรือว่าไปต่อยอดในเรื่องของการเงินนะคะหรือว่าเงินที่เรารอคอยมาตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยอาจจะเข้ามาในช่วง กลางเดือนค่อนไปทางปลายเดือนนั่นเองนะคะอมนอกจากนี้นะคะกับบางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสใหม่ๆทางด้านการเงินเข้ามาด้วยเช่นกันเนาะเพราะว่าพอเป็นไพ่เติบโตมันก็เหมือนหมายถึงว่าเราเนี่ยมีเงินทุนที่จะแบบนำเงินไปซื้อเมล็ดพันธุ์เนาะแล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์นั้นนะมาปลูกพอปลูกต้นไม้ก็เริ่มเติบโตขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะอืมก็มองว่าภาพรวมนะคะในเรื่องการเงินอาจจะมี ติดขัดบ้างหรือว่าอึดอัดใจบ้างในช่วงต้นเดือนเนาะแต่ว่าพอเข้ากลางเดือนมาถึงปลายเดือนเนี่ยก็จะดีขึ้นนั่นเองค่ะและในเรื่องของความรักนะคะไพ่ที่ได้นะคะจะมีไพ่แผ่กิ่งก้านนะคะไพ่ move on หรือว่าก้าวต่อเนาะแล้วก็ไพ่ฉับไวนั่นเองนะคะ ในส่วนตรงนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มีการเปิดแยกนะคะ ในการทำนายชื่อจะเป็นแบบ คนโสด คนมีคู่หรือคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อันนี้จะเป็นการเปิดแบบทำนายแบบโดยรวมไปเลยนะคะ โอเค มาดูในช่วงต้นเดือนนะคะ ไพ่ที่ได้ก็คือเป็นไพ่แผ่กิ่งก้านนะคะ ตรงนี้เนี่ย ถ้าคนที่มีคนคุยอยู่แล้ว หรือว่ามีคนรักอยู่แล้ว อันนี้อาจจะต้องเอ่อระมัดระวังนิดนึงนะคะ ว่ามันจะอาจจะมีคนเข้ามาแบบ อยากสานสัมพันธ์กับเราเพิ่มเนาะ ด้วยความที่ว่าเป็นไพ่แผ่กิ่งก้านนะคะ อาจจะอยากให้ระวังตรงนี้ไว้นิดนึง แต่ว่าในแง่ดีก็คือเอ่อถ้าไม่ใช่ในเรื่องของการแบบมีคนเข้ามาเพิ่มเนี่ย มันอาจจะหมายถึงการที่ว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันมีการแบบเติบโตมากขึ้นอ่ะอย่างคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเงี้ย ก็อาจจะเริ่มมี เอ่อสถานะที่ ค่อนข้างจะชัดเจนมากขึ้นเอ่อหรือว่าอย่างคนที่มีครอบครัวแล้ว แผ่กิ่งก้านเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าเราอาจจะมีบุตรหลานบริวารเพิ่มเติมขึ้นมาก็ได้นะคะอืม แล้วก็ในส่วนของคนโสดเนาะแผ่กิ่งก้านเนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่าเราเนี่ยจริงๆอ่ะเราเป็นคนที่มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนใหม่ๆอยู่เพียงแต่ว่าตัวเราเองเนี่ยต้องพาตัวเองไปเข้าแบบสังคมหรือว่าต้องพาตัวเองเนี่ยออกไปพบเจอผู้คนบ้างนะคะมันถึงจะมีโอกาสที่ จะ ได้มีคู่เนาะถ้าสำหรับคนโสดที่อยากมีคู่นะคะ มาในช่วงกลางเดือนนะคะเป็นไพ่ก้าวต่อเนาะเป็นไพ่ move on ก็ ในคนที่ถ้าก่อนหน้านี้มันมีปัญหาหรือว่ามี ความขุ่นข้องหมองใจหรือว่ามีความไม่เข้าใจกันนะคะใน ใน ทัศนคติหรืออะไรก็ตามแต่กับคนรักหรืออะไรเงี้ยเนาะ move on เนี่ยมันก็แปลได้สองอย่างอีกเช่นกันเนาะเช่นว่า move on มันอาจจะหมายถึงว่าเราจบกับคนคนนี้เพื่อที่จะ move on ไปเริ่มต้นใหม่ก็ได้หรือเราตัดสินใจที่จะเคลียร์ปัญหานี้ให้จบแล้วก็ก้าวต่อไปด้วยกันนั่นเองนะคะในส่วนของคนโสดนะ move on มันอาจจะหมายถึงว่าการที่เราเนี่ย ต้องก้าวต่อไปในชีวิตไม่ว่าเราอ่ะจะมีคนที่ คนที่เราถูกใจหรืออาจจะเป็นการแบบก้าวต่อไปด้วยตัวเองด้วยตัวคนเดียวอะไรเงี้ยคือบางทีมันอาจจะ จะบอกว่ายังไงดีล่ะคือ คือบางทีการที่เราอะอยู่ด้วยตัวเองคนเดียวมันอาจจะดีกว่าการมีคู่ก็ได้เหมือนกันนะคะอืม และใบสุดท้ายนะคะเป็นไพ่ช่วงอ่าสิ้นเดือนเนาะจะเป็นไพ่ฉับไวนะคะตรงนี้เนี่ยมัน ค่อนข้างเด่นไปกับไปกับคนที่เป็นคนโสดแล้วก็คนที่สถานะไม่ชัดเจนเนาะฉับไวเนี่ยคือคนโสดเนี่ยอาจจะ เปลี่ยนสถานะแบบไวก็ได้อาจจะแบบอยู่ดีๆปุ๊บปั๊บได้ไปเจอคนที่ถูกใจแล้วก็แบบเออมีคนคุยเลยอะไรเงี้ยก็ได้หรือว่าอย่างคนสถานะไม่ชัดเจนคนที่เราแบบคุยคุยอยู่พอเห็นเราแบบอยากจะ move on อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยไม่ได้ละฉันแบบปล่อยเธอไปไม่ได้อะไรเงี้ยก็กลับมาให้ สถานะที่ชัดเจนกับเราก็ได้เออ ส่วนคนที่มีคู่มีคนรักแล้วนะคะคำว่าฉับไวเนี่ยมันมันอาจจะ แปลไปในส่วนของความที่แบบ เวลาที่เรา เอ่อจะตัดสินใจทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าอย่าตัดสินใจเองคนเดียวแบบรวดเร็วโดยที่ไม่ปรึกษาคู่ของเราเนาะเออเพราะว่าพอพอเรามีคู่หรือมีคนรักแล้วเนี่ยบางทีบางอย่างอ่ะมันจะต้องทำเป็นคู่หรือว่าบางอย่างที่เราจะตัดสินใจอะค่ะก่อนที่เราจะตัดสินใจเราอาจจะต้องปรึกษาคนข้างๆเราก่อนเนาะอย่าแบบ เอ่อทำอะไรแบบปุบปับฉับพลันอะไรอย่างเงี้ยเออ เนาะโอเคค่ะในส่วนของสุขภาพนะคะไพ่ที่เพื่อนๆได้นะคะจะเป็นไพ่ผจญภัยไพ่สัมพันธ์แล้วก็ไพ่เฉิดฉายนะคะ คือโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเรื่องสุขภาพมองว่าไม่ไม่ได้มีอะไรที่ดูน่ากังวลเนาะเพียงแต่ว่ากับบางคนเนี่ยถ้ามีโอกาสก็คือ เรียกว่าอะไรเดียคือถ้าในเดือนมีนาคมเนี้ยเราอะ ต้องออกไปแบบไปท่องเที่ยวที่แบบต้องไป adventure ไปผจญภัยหรือต้องแบบเข้าไปอยู่ในแบบว่า ป่าเขาลำเนาไพรอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะว่าอาจจะ มีโอกาสถูก แมลงสัตว์กัดต่อยก็ได้หรือว่าอาจจะไปแพ้แบบพวกพืชพวกยางจากจากต้นไม้ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้เช่นกันแล้วก็ด้วยความที่ว่าไพ่เฉิดฉายตรงนี้นะคะมันเป็นไพ่ที่เป็น ผู้หญิงถือร่มเนาะก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปด้วยก็ได้เช่นกันนะเพราะว่าช่วงนี้ฝนก็เริ่มมาแล้วเนาะก็ ในบางพื้นที่มันอาจจะมีแบบพวกพายุฤดูร้อนหรืออะไรพวกนี้อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปหรือว่าอาจจะแบบเราไปเจอแบบแดดจัดๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องพกร่มนะคะแบบกางร่มไว้นิดนึงเพื่อป้องกันตัวเองจาก ทั้งแสงแดดที่มันมันจัดเกินไปแล้วก็แสง ยู วี ด้วยนั่นเองค่ะและในเรื่องของโชคลาภนะคะแบบ เห็นไพ่แล้วแบบโห แอบลุ้นตามเลยอ่ะเพราะว่าไพ่ใบแรกนะเพื่อนๆได้ไพ่แจ็คพอตนะคะแล้วก็ไพ่สดใหม่และไพ่เฉลิมฉลองคือไพ่มันเสริมกันมากๆเลยว่าเดือนนี้เราน่าจะมีแบบโชคลาภอะไรเงี้ยฟุกๆเข้ามาแน่นอนก็ อ่า ยังไงดีล่ะ คือมันมีโอกาสเนาะในการที่จะในการที่จะแบบว่าลองเสี่ยงโชคอะไรเงี้ย หรืออาจจะได้อะไรมาจาก ครอบครัวก็ได้ที่เป็นโชคลาภเข้ามา หรือกับบางคนนะคะ อาจจะเป็น เงินมรดกก็ได้ หรือว่าอาจจะได้โดยแบบเสน่หาจากคนในครอบครัวก็ได้เช่นกันเนาะ ก็ ในเรื่องของโชคลาภนะคะ มีโอกาสสูงทีเดียว เออ ในการที่จะ ได้โชคจากตรงนี้นะคะ แต่ว่าไงก็ เสี่ยงโชคกันแบบมีสติเนาะ อย่าไปทุ่มทุนอะไรกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอันนี้ก็มันก็เป็นดวงโดยโดยรวมด้วย ไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใครคนใดคนหนึ่ง แต่ว่าพอไพ่มันออกมาดีแล้วเราก็อยากจะให้แบบทุกคนได้รับพรอันดีอันนี้นะคะ จากที่ไพ่ได้ทำนายมาเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใครลองไปเสี่ยงโชคแล้ว ได้หรือว่าแบบเออมีเขาเรียกว่าอะไรดีอะได้โชคฟลุกๆเข้ามาในเดือนนี้อะค่ะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนาะยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะค่ะในส่วนของไพ่แนะนำนะคะชุดแรกนะคะไพ่ที่เพื่อนๆได้นะคะจะเป็นไพ่ Embrace Your Emotions นะคะ ใบนี้เนี่ยมันหมายถึงว่าให้เราเนี่ยยอมรับในสิ่งที่เราคิดเรารู้สึกหรือว่าให้มีสติตามรู้ทันในสิ่งที่เรากำลังรู้สึกอยู่นั่นเองนะคะว่าในตอนนี้เรารู้สึกยังไงมีความโกรธเสียใจดีใจหรือว่าอยากร้องไห้อะไรยังไงก็ให้ยอมรับในสิ่งที่เรากำลังรู้สึกกับอารมณ์ที่เรากำลังรู้สึกนั่นเองนะคะ มาในส่วนใบที่สองนะคะได้ไพ่ Find Your Ingenuity นะคะใบนี้เนี่ยมันหมายถึงว่าให้เราเนี่ยค้นหา activity ที่เราทำแล้วเราแบบ happy ที่จะทำมันไม่ว่ากิจกรรมนั้นจะเป็นอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นการวาดรูปก็ดีร้องเพลงก็ดีหรือว่าจะเป็นการเล่นเกมก็ได้หรือว่ากิจกรรมอื่นๆก็ได้ที่เราทำแล้วเรา happy อ่ะไพ่ใบนี้ก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยหาเวลาว่างในการที่จะไปทำกิจกรรมตรงนั้นบ้างนะคะ และใบสุดท้ายนะคะที่เพื่อนๆได้นะคะจะเป็นไพ่ exercise นะคะโอเคในเดือนนี้เราอาจจะต้องมีการแบบ exercise ร่างกายตัวเองบ้างออกกำลังกายบ้างนะคะขยับแบบ move ตัวเองบ้างอย่าแบบนั่งกับที่หรือว่าอยู่กับที่นานๆนะคะเพราะว่าการที่นั่งกับที่นานๆหรืออยู่กับที่นานๆมันก็อาจจะทำให้ เส้นเอ็นต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยมันยึดได้หรือว่า จะทำให้ ร่างกายในส่วนที่ที่มันต้องรับน้ำหนักอยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ค่ะมันมันเกิดความเสื่อมหรือเกิดการแบบว่าปวดอักเสบได้เนาะดังนั้นแล้วเนี่ยการ ลุกขึ้นมาออกกำลังกายหรือว่ายืดเส้นยืดสายบ้างก็จะเป็นสิ่งที่ดีกับเราค่ะค่ะและคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะจากไพ่พันตานะคะใบแรกที่ได้นะคะเพื่อนๆได้ไพ่หน้ากากค่ะ ในเรื่องความรักนะคะไพ่พันตาบอกว่าสำหรับคนโสดเนาะ มีผู้คนมากหน้าหลายตามาทำให้ไหวหวั่นในเดือนนี้เราอาจจะมีโอกาสได้พบเจอผู้คนมากหน้าหลายตานั่นเองเนาะก็เหมือนกับในไพ่ ชุดความรักนั่นเองนะคะสำหรับคนโสดที่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีโอกาสที่จะได้พบเจอผู้คนมากมาย คนที่น่าสนใจด้วยเนาะดังนั้นแล้วเนี่ยเราต้องพาตัวเองไปพบเจอผู้คนด้วยนะคะอย่าอยู่แต่ในบ้านหรืออยู่กับที่เนาะไม่งั้นเราก็ไม่มีโอกาสได้สานสัมพันธ์หรือได้พบเจอใครนั่นเองค่ะ มาในส่วนของคนมีคู่นะคะไพ่บอกว่าตั้งรับไม่ถูกวันนี้เขาจะมาอารมณ์ไหนอ่ะอ่าก็กับบางคนเนาะที่อาจจะมีปัญหากับคนรักหรือว่าเอ่อเดาทางคนรักไม่ถูกเนาะว่าเอ๊ะแล้ว เอ่อวันนี้เขาจะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเหมือนอยู่ดีๆก็จูนกันไม่ติดอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะต้องค่อยๆปรับตัวกันนะคะ มาในส่วนของงานนะคะไพ่บอกว่าแก้แล้วแก้อีกกว่าจะได้สิ่งที่ถูกใจนายจ้างอ่าก็อาจจะมาในส่วนของไพ่ศักดิ์ศรีเนาะตั้งแต่ตอนแรกที่แบบเออเราก็มีอีโก้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะต้องรับฟังอ่าความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยนะคะอืม ในเรื่องของการเงินนะคะไพ่บอกว่ายังพอมีให้คุณใช้จ่ายตามอารมณ์แต่อย่าสปอยตัวเองมากระวังขัดสนอ่าก็ตามไพ่การเงินเนาะที่ช่วงกลางเดือนไปแล้วเนี่ยเราค่อนข้างแบบสบายๆช่วงนั้นอาจจะต้องอ่าระวังการสปอยตัวเองเยอะเกินไปด้วยนะคะมาในส่วนของสุขภาพนะคะไพ่บอกว่าสิวฝ้าจะทำให้รำคาญใจอ่าเดือนนี้ก็อาจจะต้องเอ่อระวังนิดนึงเนาะโดยเฉพาะคนที่เอ่อ ต้องใส่หน้ากากตลอดเวลาเนาะเพราะว่าช่วงนี้ พี เอ็ม ก็กลับมาอีกแล้วแล้วก็โควิดก็กลับมาระบาดอีกครั้งนึงเนี่ย การใส่หน้ากาก เป็นเวลานานๆนะคะมันก็อาจจะทำให้เราเกิดสิวฝ้าได้ดังนั้นเราต้องดูแลสุขอนามัยตรงนี้ให้ดีด้วยนะคะเคล็ดลับนะคะไพ่บอกว่าสวดคาถาณหน้าทองจะช่วยเสริมเสน่ห์เอออันนี้ก็ลองไป Google กันได้นะคะว่าคาถาณหน้าทองต้องสวดยังไงเนาะ โอเคมาใบที่สองนะคะสำหรับไพ่ คำแนะนำจากไพ่พันตานะคะไพ่บอกว่าไม่รับฟังโอ้นี่ไงเห็นไหมมันก็มีไพ่ศักดิ์ศรีขึ้นมาตัวเราเองมันอาจจะ ไม่อยากรับฟังใครเนาะเพราะว่าเราก็อาจจะมั่นใจในตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะ อ่าในเรื่องความรักนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยไพ่บอกว่าก็รักมันยุ่งยากเป็นโสดสิสบายใจเอ้นี่ไงเห็นไหมบางคนก็แบบรู้สึกว่าเออฉันอยู่คนเดียวฉันก็แฮปปี้อะไรอย่างเงี้ยฉันก็ไม่อยากจะมีคู่หรอกอ่า ส่วนคนมีคู่นะคะไพ่บอกว่าหาเวลาว่าง อ๋อไม่ใช่สิหาช่วงเวลาและพื้นที่ความเป็นส่วนตัวบ้างจะได้เอาไว้ผ่อนคลายอารมณ์อืมก็อาจจะมีช่วงที่เราอยากอยู่คนเดียวเนาะยังไงก็บอกคู่บอกคนข้างๆตัวเราให้เขาเข้าใจด้วยนะคะว่าแบบเออขอเวลาแบบวิเวกสักพักอะไรอย่างเงี้ยเออเขาจะได้เข้าใจจะได้ไม่มีปัญหากันทีหลังนะคะอ่าในเรื่องของงานนะคะไพ่บอกว่าเหมือนทำงานคนเดียวพูดอะไรไปก็ไม่รับฟังโอ้อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกกรณีหนึ่งเนาะที่แบบว่าเหมือนเราต้องทำงานคนเดียวเลยไม่มีใครมาช่วยเลยแต่ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นที่สไตล์การทำงานของเราหรือเปล่านะหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรดีอะแบบ ด้วยนิสัยหรือด้วยแบบพฤติกรรมอะไรบางอย่างหรือเปล่านะที่ทำให้แบบคนอื่นไม่กล้าเข้ามาอะไรประมาณเนี้ยคืออันนี้คือเราต้องลองพิจารณาตัวเราเองด้วยนะคะเออ ในเรื่องของการเงินนะคะไพ่บอกว่าไม่ฟังในสิ่งที่คนรอบข้างเตือนเรื่องการใช้จ่ายช่วงนี้ไม่ควรฟุ่มเฟือยนะอ่ะมาเป็นใบที่สองแล้วนะคะที่เตือนในเรื่องของการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเนาะก็ระมัดระวังกันไว้นิดนึงนะคะในเรื่องของการใช้จ่ายค่ะ ในเรื่องสุขภาพนะคะไพ่บอกว่าปัญหาน้ำในหูไม่เท่ากันโอ้อันนี้อาจจะต้องแบบไปเช็คนิดนึงนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องนี้เนาะโอเคสำหรับเคล็ดลับนะคะใบนี้บอกว่าเสียงธรรมชาติจะช่วยบำบัดความเครียดทางการเงินได้อ๋อโอเคก็ลองไปหาฟังเสียงบำบัดแบบเสียงธรรมชาติอะเนาะจากใน Google ก็ได้หรือว่าจากใน YouTube ก็ได้นะคะมีให้ฟังหลายช่องเลย และใบสุดท้ายนะคะที่เป็นไพ่แนะนำนะคะไพ่ ภัยธรรมชาตินะคะโอ้ซึ่งก็น่าจะ relate กับตัวสุขภาพเนาะที่ว่าที่เตือนไปว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยสำหรับบางคนอาจจะเจอแบบพวกพายุฤดูร้อนหรือพวกมรสุมอะไรเงี้ยก็ให้ระวังสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับความรักนะคะใบนี้บอกว่า คนโสดนะคะไพ่บอกว่าความรักเป็นสิ่งที่เกินคาดฝันอาจจะมาในวันที่น้ำป่าไหลหลากโอ้โอ้ก็ relate กับเรื่องความรักเนาะเพราะว่าใบสุดท้ายเราได้ฉับฉับไวอ่ะเออมันอาจจะแบบอยู่ดีๆปุ๊บปั๊บก็เข้ามาก็ได้เหมือนกันสำหรับคนมีคู่นะคะไพ่บอกว่าอารมณ์ของคู่เราน่ากลัวยิ่งกว่าพายุพยายามอย่าแหย่ให้เขาพิโรธนะจ๊ะอืมก็ใจเย็นๆนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะไพ่บอกว่ามีงานใหญ่และเป็นงานด่วนฟันธงอ่านี่ไงเห็นไหมมีงานใหญ่มีงานด่วนเราอาจจะได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้างานหรือว่าเป็นหัวหน้าโปรเจกต์นี่แหละอืม ในเรื่องของการเงินนะคะไพ่บอกว่ามีเหตุให้ต้องพรากเงินไปจากกระเป๋าเราในแบบที่เราไม่ค่อยเต็มใจจ่ายสักเท่าไหร่เอออันนี้ก็เป็นอีกใบนะที่เตือนเรื่องการเงินยังไงเดือนนี้ถึงแม้ว่าไพ่การเงินมันจะดีแต่ว่าก็ให้เรามาระวังในเรื่องของการใช้จ่ายไว้ด้วยนะคะ มาในเรื่องของสุขภาพนะคะไพ่บอกว่าหวัดไม่สบายตัวครั่นเนื้อครั่นตัวอ่ะก็อันนี้อาจจะเป็นคนที่ต้องแบบเจอเอ่อฝนหรือว่าการที่แบบต้องเข้าไปอยู่ในห้องแบบ ห้องแอร์หรือว่าต้องแบบออกไปเจอกลางแจ้งที่มันร้อนก็คือเหมือนแบบร้อนๆเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยหรืออยู่กลางแดด แบบที่มันจัดๆนานๆอะไรเงี้ยมันก็อาจจะส่งผลกับสุขภาพเราได้นะคะอืมในส่วนของเคล็ดลับนะคะไพ่ <coughs> ขออภัยค่ะ ในส่วนของเคล็ดลับนะคะไพ่ใบนี้บอกว่าร่มสีส้มช่วยกันอุปสรรคโอเคก็ไปหาซื้อร่มสีส้มกันเอาไว้นะคะช่วงนี้พกพาไว้แล้วจะดีนั่นเองค่ะ